สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการสอนเร็วๆ ได้ไหม ที่เราจะสอนเพื่อนๆวิธีใช้เว็บแอปพลิเคชันหรือ tips หรือ trick ง่ายๆทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นแบบเนื้อๆ ไม่มีน้ำเลย วันนี้ pin จะมาสอนวิธีการ download YouTube คลิปนะคะ ลงในคอมพิวเตอร์ เวลาเรามีคลิป YouTube ที่เราอยากจะเก็บไว้ใช้ หรือจะเอาไว้ดูของเราเองตอนที่ไม่เปิดอินเทอร์เน็ตเนาะ
ถี slow life มากๆเลย นะครับอยากรู้ว่าใครเป็น
Slow life เราชอบเดี่ยวเราอยากจะได้คลิปนี้เราอยากจะเก็บไว้ในตัวคอมพิวเตอร์ของเรา เราทำการมาที่หน้าที่เราต้องการ copy Control C หรือก็ copy หรือกดอย่างนี้แหละลิงก์นี้แล้วหลังจากนั้นเรามาที่นี่ en.savefrom.net นะจ๊ะจำไว้ savefrom.net แล้วเราก็ใส่ insert link เมื่อกี้ลงไป control V นะจ๊ะ แล้วเราก็พอเราใส่เข้าไปไอ้ที่เราเซฟเมื่อกี้เรากดไอ้ตัวลูกศรตัวนี้แล้วเราก็รอมัน รอรอรอดูซิมันนานแค่ไหน อันนี้เราจะไม่ fast forward นะ โอเค เรียบร้อยแล้วไม่ถึง1นาที ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถ download ได้ เรากดนี่จุกรูแล้วมันก็จะเด้งปึ้งลงมาในคอมพิวเตอร์เรานี่มันกำลัง download อยู่ นี่เสร็จแล้วนี่มันอยู่นี่เอง เดี๋ยวไมโครโฟน download มันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะตรงนี้ เราก็รอรอไปแล้วก็เปิดทิ้งไว้แล้วก็รอมันให้มัน download นะ นี่ไงเดี๋ยวไมโครโฟนได้แล้ว พอมันเซฟเสร็จส่วนใหญ่มันก็จะเป็น MP4 มันก็จะเปิดดูได้เลย นี่ลองกดดู
ผมสนใจเรื่องวิถี slow life มากๆเลยนะครับ
ก็จะเป็น quality
อยากรู้ว่าใครเป็นคนเริ่ม
ที่เราเห็นที่เราโหลดมา
ปรากฏว่าไปค้นดูใน บิ มารอ
ทั้งหมดอันนี้มันเท่าไหร่กี่นาทีตั้ง
พัน
5 นาทีเนี่ยก็ใช้เวลาแบบประมาณ5ไม่เกิน 5 นาทีหรอกในการ download โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณแค่นี้ขอบคุณที่ดูแล้วก็บ๊ายบาย บ๊ายบาย